เก้าเทคนิคจิตวิทยาง่ายๆ ข้อหนึ่ง ถ้าเราจะขออะไรใคร ให้ขอเรื่องยากๆก่อน เพราะการที่ขอสิ่งยากๆก่อนนั้น เขาจะไม่สามารถทำให้คุณได้ และหลังจากนั้นคุณค่อยขอสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น ข้อสอง เมื่อเวลาคุณตึงเครียด ให้คุณหยิบขนมขึ้นมารับประทาน เพราะการรับประทานอาหารร่วมกัน จะลดความตึงเครียดลงได้ และสามารถพูดคุยกันต่อได้ โดยราบรื่น ข้อสาม ควรเลือกนั่งข้างกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการมีปากเสียง มีการประชุม หรือมีเรื่องที่จะต้องโต้เถียงกัน ให้เราเลือกที่จะนั่งข้างเดียวกันเสมอ